การเกิดแก่เจ็บตายในชีวิต ฟ้าลิขิตบุญบันดาลผ่านส่งผล เราเยี่ยมโลกสร้างความดีสีแห่งตน ประเสริฐล้นตามรอยบาทพระศาสดา แล้ววันหนึ่งต้องลาลับดับสังขาร เป็นเถ้าถ่านธุลีดินสิ้นมังสา เหลือไว้เพียงคุณความดีที่ทำมา ประดับไว้ในโลกานิรันดร ครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาสี่ จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้นก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนสี่ชุดแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ท่านในชุดที่หนึ่งครับ ขอเรียนเชิญคุณสมพันธ์ยุวสุด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณอติวัฒน์อมรชุติสลา รองประธานหมู่บ้านวังทอง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสุกเกษมปัญญาทีโปได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณบรรพตการภักดี ประธานหมู่บ้านวังทอง และประธานระดับเขตหนองแขม ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชน ตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คุณแม่มีพี่น้องสองคนก็คือ คนที่หนึ่งก็คือคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว และคนที่สองก็คือ คุณอัญชลี จันเมธกุล คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว ได้สมรสกับ นายออส แซ่ตั้ง มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดห้าคนได้แก่ คนที่หนึ่ง นฤพร ยุวสุด คนที่สอง แชงจูแซ่ตั้ง คนที่สาม นิรันดรแซ่ตั้ง คนที่สี่ สำรวยแซ่ตั้ง และคนที่ห้า สมพงษ์แซ่ตั้ง คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว ท่านเป็นแม่บ้าน ท่านเป็นคนที่รักลูกหลาน และ ดูแลบุตรธิดาด้วยความรัก ท่านเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญสุนทานอยู่เป็นประจำ ประวัติการเจ็บป่วยของท่านนั้น ท่านเป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคความดัน เป็นโรคไต โรคหัวใจ ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยอง จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ที่บ้านพักของท่าน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา ห้านาฬิกา สิริอายุของท่านได้ เจ็ดสิบแปด ปี คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของท่าน ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด แม่ของฉันคนนี้มีแต่ให้ เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน ใครไร้สุขมีทุกข์มารุกราน แม่จัดการด้วยเมตตาเอื้ออาทร ดูแลลูกถึงฝั่งยังไม่สิ้น น้ำใจรินหลั่งไหลให้เหลนหลาน เฝ้าดูแลห่วงใยไร้ภัยพาน สุขสำราญเพราะแม่อยู่ดูแลเรา มาวันนี้ ล่มโพไซจากไปแล้ว ไร้ดวงแก้วส่องทางสว่างไสว ขอแม่จงหมดห่วงบ่วงดวงใจ รักอาลัยผูกพันนิรันดร ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้และได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัฒนิชาม่วงสิริ ได้เป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้างทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เดินวางดอกไม้จันทน์ไว้ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ก็ขออำนาจบุญกุศลที่คุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ครับทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียว หากแม้นว่าทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรม จนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้างทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนะครับไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ อีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้ทำการเคลื่อนศพของคุณแม่ยุกหลั่นแซ่เตียวเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตา ก็อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านนะครับถ้าหากว่ายังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลและตำแหน่งได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ